วันนี้เราจะมาสอนวิธีกินพีนัทบัตเตอร์นะครับ ปกติพีนัทบัตเตอร์พอมันสุกขนาดนี้แล้ว เราสามารถที่จะกินได้ทั้งเปลือกนะครับ เราจะกินเนื้อสีแดง แล้วก็ มันก็จะเหลือเมล็ด กินเสร็จแล้วมันก็จะมีเมล็ดแบบนี้มาครับ นะครับ แต่วันนี้ผมแบ่งปัน วิธีกินพีนัทบัตเตอร์อีกวิธีหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่าผมค้นพบเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะกิน แบบนี้หรือเปล่า คือปกติเขาจะกินทั้งเม็ดทั้งเปลือกทั้งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมเคยกินแล้วมัน สุกเกินแล้วมัน สามารถจะปอกเปลือกเนี่ยครับ นะครับ สามารถจะลอกเปลือก เนี่ย ผมว่ามันน่าจะเขาน่าจะกินแบบนี้มากกว่าไหม นี่ครับ ลอกเปลือกแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็กิน ถามว่าฟิล ถามว่าความรู้สึกที่กินมันจะแตกต่างไหมมันก็ไม่ ได้แตกต่างนะ แต่รู้สึกว่ากินแบบ ทั้งเปลือกนี่ อร่อยกว่า รู้สึกว่าการกินแบบทั้งเปลือกมันจะอร่อยกว่านะผมว่าครับ แต่อันนี้คือวิธีการลอก เปลือกพีนัทบัตเตอร์นะครับ แล้วก็กิน อันนี้มันน่าจะเอาไปทำ แยมทำอะไรได้นะผมว่าเนื้อมันเละมาก เนื้อมันฉ่ำเลยครับ